สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูครัวคำผุนร่วมมิตรกันนะคะ ว่ามีอะไรกิน
คือแมงวันนะ
โอ้
ถ้าอาหารทะเล
กะเพรารวมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้
ถ้าของทะเลมัน
วันนี้เป็นจะแซ่บมาก อืม อืม สีสันน่ากินนะ เชฟโดยคุณแม่น้องจูนนะคะ กับผู้ช่วยอีกคนสองคน อันนี้บิ๊กจิ๋วนะคะ บิ๊กจิ๋วทำดีๆนะ
สวัสดีค่ะสักกล่องไหมคะคุณแม่วันนี้ทานข้าวหรือยังคะ
สวยๆ <coughs> โอ้กินแซ่บ เอ่อ ข้าวจานนี้แสดงว่า
อร่อยเหรอ
เออ ถึงเครื่องแน่นอนเลย เอามาดู ผัดทีละกระทะนะคะ อืม อย่างนี้ต้องชิม ชิมมันก่อนนะ แซ่บบ่ นัวไหม อือหือ เลิศ ไม่ต้องเติม เติมน้ำปลานะคะ <chuckles> ไข่ดาว นี่คือเมนูของเรานะคะ ครัวคำผุนร่วมมิตร เด็กๆบอกโอเคไหม
โอเคค่ะ
อืม คุณพ่อก็โอเคนะ วันนั้น วันนั้นแกกินที่ผัดไก่อะ ผัดขิงนะ แกบอกวันนั้นอร่อย แกบอกแกชอบวันนั้น
นั่นเห็นไหมแม่
อืม
พ่อบอกว่าผัดขิงอร่อย
วันนั้น วันนั้นเด็กมันขาดหลายคนมันถึง มันถึงเหลือ อืม
แม่ตกใจใหญ่เลยนึกว่าทำกับข้าว
ว่า ว่าตัวเองทำไม่อร่อยใช่ไหม
คุยทุกวัน ป่วยทุกวันค่ะ กี่บาท
อันนี้สดๆนะคะ เรื่องจริงไม่ได้ เอ่อ เตรียมแต่อย่างใดนะคะ เป็นอย่างนี้ทุกวันนะคะ อาหารของเราเนาะ
วงเรากินข้าวกล่องนะคะ
อืม ข้าวกล่องนะคะไข่ดาว
ข้าวกล่องทุกวัน
ไข่ดาวมีทุกวัน นี่ค่ะ เรื่องจริง ไม่จกตานะคะ ไม่จกตา นี่ค่ะ อืม คือ เอ่อ อุปกรณ์นะคะอุปกรณ์ในการทำ
ต่อไปแม่เนี่ยกุมขมับแล้วเนี่ย
ของคุณแม่น้องจูน
วันหนึ่งวันนี้ไม่ได้ทำ
นางเอกของเรานะคะ
ทำ
ปิกอัพ นี่ ติงลี่กับน้องจูนก็นอนในนี้นะคะ นี่คือ เวทีเกือบจะเสร็จแล้วนะคะ วิถีชีวิตของคอนวอยแล้วก็ทีมงานคำผุนร่วมมิตรเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือตอนเย็น ตอนเช้าก็จะมีการจ่ายตังค์นะคะ จากบอสดีมนะคะ ทุกวันนะคะ นี่ค่ะ ศาสตร์เริ่มมีแล้วนะคะ ศาสตร์เริ่มมาแล้ว วันนี้บรรยากาศครึ้มๆหน่อยนะ หกล้อของเรา รวมๆแล้วทั้งหมด ยี่สิบ คันรวมรถตู้นะคะ รถตู้ก็สามคัน ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจด้วยนะคะ